ใกล้แล้วค่ะ รอแป๊บนะคะ
ไม่รีบค่อยๆลงมาก็ได้
เออ เออเออ
โอ้ ย
ระวัง
ฮะ
ระวังระวัง
สิ
เอ้ย ฮะ ขอโทษด้วยค่ะ ตื่นสายนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ฉันไม่ชินกับการให้คนอื่นรอ
ที่ปรึกษาอย่างคุณน่ะตั้งใจขนาดนี้ทำเอาซะคนอื่นไม่กล้าอู้เลยนะเนี่ย
ใช่ฮ่องเต้ไม่รีบแต่ขันทีรีบ
อย่างมากคุณก็แค่นายกำนันขันทียังไม่มาเลย
เอ้ย
เมื่อคืนนอนไม่อิ่มหรือเปล่า
อย่าพูดถึงเลย พี่สาวฉันน่ะโทรมาตอนเที่ยงคืน ให้ฉันโทรไปอวยพรวันเกิดแม่ จากนั้นฉันก็นอนไม่หลับ ก็เลยดูหนังแทน
พี่สาวของคุณนี่สุดยอดจริงๆนะไม่หลับไม่นอนเหรอ
ไม่นอนไม่เคยนอนก่อนตีหนึ่งเลย
อะ
ทำงานหนักขนาดนั้นเลย
ก็ไม่ใช่หรอก พี่ฉันน่ะก่อนนอนต้องเล่นมือถือสองชั่วโมง ความบันเทิงแบบเอาคืน
อัจฉริยะ
<laughs> เริ่มกันเถอะ
รอแป๊บนะขอโทรถามขันทีก่อนนะถึงไหนแล้วเนี่ย
มาแล้ว ไม่ต้องโทรมาแล้ว
อ๋อมาแล้วเนี่ย
เอ้ย มานานยังอ่ะ
<laughs> เห็นหรือยัง นี่คือเอกลักษณ์สไตล์ของเรา
คนนี้คุณน่าจะเคยเห็นอยู่นะเป็น graphic design ของเราเยเซนสมองไวพอสมควร
<laughs> ครบแล้วก็เริ่มกันเลย
โอเค หัวหน้าพูดได้
งั้นผมจะเดี่ยวไมโครโฟนคู่ตบมุกให้ดูกันก่อน ดีไหม
คู่ตบมุกต้องสองคนไม่ใช่เหรอ
เอาละเอาละเอาละเลิกพูดเล่นได้แล้วเข้าประเด็นกันดีกว่า เรื่องที่จะหารือกันวันนี้คืองานเตรียมการต้อนรับเถ้าแก่ใหญ่ของร้านหนังสือเฉาหัวอยากขอความเห็นว่านอกจากของคุณภาพอย่างร้านหนังสือเฉาหัวแล้วยังมีสิ่งอื่นที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ไหม ผมจะลองพูดเป็นตัวอย่างคร่าวๆก่อนนะ ตอนนี้ชุมชนของเรามีโฮมสเตย์ระดับกลางแห่งหนึ่งและโฮมสเตย์ระดับ high-end แห่งหนึ่งที่กำลังสร้างโรงมัดย้อมส่วนที่โรงปักผ้าก็ยังมีเปิดคอร์สสอนให้เออรอบๆก็มีฟาร์มม้าจุดตั้งแคมป์สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเป้าหมายให้นักท่องเที่ยวพักที่นี่สองคืนก็พอที่จะทำได้
อืม อืม
นอกจากนี้ผมมี plan ที่จะถ่ายคลิปสั้นโปรโมทเอ่อโชว์ทุกอย่างที่เรามีอ่าจากนั้นเราก็นำมาโพสต์ลงอินเทอร์เน็ตแล้วก็เปิดวิดีโอนั้นวน loop วิดีโอร้านของเราเทียบกับการทำโบรชัวร์โปรโมทผมคิดว่าน่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวให้กับชุมชนได้อย่างมาก
อ่ะ ฉันคิดว่าไอเดียนี้ดีมาก
ใช่มีเรื่องร้านหนังสือเข้ามาพอดีไงล่ะผมก็เลยอยากกำหนดวันเวลาในการทำวิดีโอโปรโมทด้วยนะถ่ายกิจกรรมในชุมชนไปพร้อมกันแล้ว ให้เสี่ยหวงออกกล้องติดตามเสี่ยหวงไปสัมผัสประสบการณ์กิจกรรมท่องเที่ยวบรรยากาศธรรมชาติอาหารอร่อยและศิลปวัฒนธรรมด้วย
เดี๋ยวนะ ทำไมเป็นฉันล่ะ
เพราะว่าเธอร่าเริงน่ารักทำให้รู้สึกเป็นกันเอง
เออ
อืมงับ
<laughs> ได้ ขอแค่มีประโยชน์ต่อการพัฒนาชุมชนของเรา ร่างกายของฉันเอาไปได้เลย
อืมผมคิดไว้แล้ววิดีโอจะใช้หัวข้อ สายลมนำพารัก ไง
ทำไมถึงเป็นหัวข้อนี้ล่ะคะ อธิบายหน่อยสิ
ที่เรือนพักของเราก็มีชื่อว่าเรือนลมพัดผ่านเพราะหวังว่าทุกคนที่มาพักที่นี่จะตามหาพลังแห่งความสุขในชีวิตให้กลับมาได้คุณลักษณะของลมคือการเคลื่อนที่ของอากาศอากาศไหลจากอุณหภูมิต่ำไปยังอุณหภูมิสูงจึงเกิดเป็นลมเพื่อหล่อเลี้ยงสิ่งมีชีวิตบนโลกไม่มีลมก็จะหยุดนิ่งไม่ไหวติงนกยังต้องลงใต้ไปหลบหนาวคนเราเมื่อรู้สึกเหน็บหนาวเหนื่อยล้าก็ต้องขยับหาที่ที่อบอุ่นตามหาพลังแห่งความสุขความมีชีวิตชีวาพลังอันงดงามหรือพลังแห่งการเริ่มต้นใหม่
อืม อืม
อืม อืมไงล่ะไงล่ะเอ๊ะ
อืมอืม
เสี่ยวหวงจะมีคำถามอีกไหม
ดีไหม ฉันว่ามันก็ดีอยู่ แต่ว่าเรื่องงบประมาณของชุมชนเรามันเอ่ออืม
วางใจเรื่องเงินฉันจัดการเองนะ
รอพี่พูดคำนี้แหละ
งั้นก็ตกลงตามนี้แล้วกันนะ เยเซิน พูดอะไรหน่อยสิ
หืม ยังคิดอยู่นะ
นายไม่ได้เตรียมมาเหรอ
ก็คิดไว้แล้วว่าจะมาหาไอเดียที่นี่ไง
แล้วเอาโน้ตบุ๊กมาทำไม
<laughs> โน้ตบุ๊กก็แค่เครื่องมือในการประชุม คุณว่าถูกไหม
ฮะ ไม่สิ ฉันเตรียมตัวมาแล้วนะ
คุณเป็นที่ปรึกษาไม่ใช่เหรอ
ใช่ไง เพราะงั้นเลยเตรียมมาไม่เยอะ แค่สิบกว่าอย่างเอง
ผมกังวลว่าสังคมการทำงานหนักจะแพร่มาถึงที่นี่ เซนซินเธอว่าไหมล่ะ
อืม อืม ใช่ ฉันคิดว่า การประชุมที่มีนายอยู่เป็นการประชุมคุยไร้สาระหุบปากเถอะ
เฮ้ย
โฮโต้คุณพูดก่อน
ฉันคิดว่าร้านออนไลน์ของเราแต่ละวันต้องส่งพัสดุหลายชิ้น แล้วถ้าเราใส่โบรชัวร์ท่องเที่ยวของหยุนเหมียว ลงไปในกล่องพัสดุของเราด้วยแล้วก็ แบบนั้นก็น่าจะทำให้ลูกค้าจดจำได้ ถ้าครั้งหน้าพวกเขาต้องการจะไปเที่ยว หรือตอนที่มาต้าหลี ไม่แน่อาจจะพิจารณาที่นี่ก็ได้
อืม
อันนี้ดีผมว่าโอเคนะ
อืม อืม จริงสิ ถ้าพวกเราถ่ายวิดีโอโปรโมท ฉันคิดว่าสามารถเพิ่ม คิว อาร์ code ลงในโบรชัวร์ได้สแกนก็ดูได้เลย
อืม อืม
อืม
อืม
คลิปสั้นเองก็ดีกว่าจริงๆ ฉันก็เพิ่งคิดได้
อืม <laughs>
อืม อืม อ่ะมานี่มา ย่าจะผูกให้นะ ผมจะได้ไม่บังหน้า อืม ผมยาวดีนะ อืม มัดให้เรียบร้อย อ่า เรียบร้อยสวย อืม อืม
อ่า ย่าคะ
ฮะ
ข้างนอกสว่างไป มันไม่ดีต่อสายตา
อ่าสว่างสิถึงดีต่อสายตาอยู่เฉยๆทำให้แก่เร็ว
แบบนี้จะตาบอดได้นะคะ
หือ
เออเออไม่ใช่ เออหนูหมายถึง อาจส่งผลกระทบร้ายแรงตามมา
นอนคุมโปงดูโทรศัพท์จะตาบอดไหม
อ๋อ
แสงจ้าขนาดนี้มองจอคอมจะตาบอดไหม ย่าว่านะเด็กอย่างพวกหนูนั่นแหละที่จะตาบอดไว อืม อืม
แหม ย่าก็ถือว่าเล่นกับหนูหน่อยนะคะ
อ่าย่ากำลังคุยด้วยอยู่ไม่ใช่เหรอฮะ
คุยกันก็ถือว่าเล่นเหรอคะ คุณย่าคะ
ฮะ
ปกติตอนทำงาน คุณย่าชอบทำอะไรคะ
อ่าไปเดินเล่นพบปะกับเพื่อนบ้าน
ไม่เล่นไพ่เหรอคะ
ย่าทำงานจนชินมาทั้งชีวิต ไม่เคยเล่นหรอก ตอนยังเด็กนะ ย่าจะบอกให้ไม่มีข้าวกินไม่มีเสื้ออุ่นๆใส่ ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กพากันหิวจนตาลายทำงานเพื่อแลกอาหารเล็กๆน้อยๆตอนเป็นสาวก็ชอบร้องเพลงอยู่ คุณปู่ของอาเหยาร้องเพลงเพราะมาก <laughs> พอพวกเราทำงานในนาจนเหนื่อย เขาก็ร้องเพลงให้ย่าฟัง ถ้าเขาออกทะเลหาปลา ย่าก็จะยืนรอเขาอยู่บนฝั่ง เขากลับมาพร้อมกับร้องเพลง อืม อ่าเพราะมากเลยละ <laughs> เออ เดิมทีนะ อาเหยาน่ะมีลุงอีกคน ตอนคลอดเขาออกมาปากก็เป็นสีม่วงคล้ำ อืม พออายุห้าหกขวบ แค่วิ่งเล่น ก็หายใจไม่ออก อืม พอไปตรวจดูที่โรงพยาบาลถึงรู้ว่าหัวใจมีรูเป็นแต่กำเนิด โรงพยาบาลรักษาไม่ได้ไม่ก้าวหน้าเหมือนตอนนี้แถมยังมีประกันสุขภาพตอนนั้นยืมเงินมาไม่น้อย บวกกับเงินที่ยืมมาแต่งงานสร้างบ้านยังคืนไม่หมด และตอนนั้นพ่อของอาเหยา ก็ยังเป็นเด็กแบเบาะ ดังนั้น เลยต้องทำงานเอาเป็นเอาตาย อืม เป็นแบบนี้มาทั้งชีวิต ไม่เคยได้เล่น อืม อืม อืม
เออเออย่าคะ รอหนูแป๊บนึงนะคะ หนูไปหยิบของก่อน
เออ
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
อืม อ่า อืม เออ อ่าเขาให้เคาะก็เคาะเคาะเคาะ อืม อืม เล่นเพลินดีนะ อืม เฮ้ย อ๋อ อืมย่ายังเล่นไม่เป็นเลยเอาใหม่
ค่ะค่ะเอาใหม่ค่ะ
เอาใหม่ อืม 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 อืมเออเออเอาใหม่เอาใหม่เออ ครั้งนี้ย่าเลือกสีฟ้า อืม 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 เออ เอ้ยหนูเล่นโกง
ย่าคะ มันเป็นปัญหาด้านฝีมือนะคะ ไม่ได้เล่นไพ่สักหน่อย จะโกงได้ยังไงล่ะ
อืม
อีกสิบนาทีเตรียมทานข้าวเล่นอะไรกันอยู่นะ
อืม
ช่วยเพนกวินจากแท่นน้ำแข็ง เพิ่งมาถึงเมื่อเช้ากะว่าจะให้พวกทัวร์ๆเล่น
อืม
คุณย่า ทำไมดูไม่มีความสุขเลยครับ
อืม
เล่นแพ้น่ะ
เธอเล่นโกง
ฮะ
ย่าคะ อันนี้มันโกงไม่ได้นะคะ
อืม
งั้นย่าก็ลองเล่นกับอาเหยาของย่าดู
ได้สิได้ได้
อืม
มา
มามา
มา
มา เออ อืม อ่ะแกเอาสีไหน
ผมเอาสีแดง ล้อเล่นสีขาวสีขาวผมเริ่มก่อนนะ
นี่ อ่ะ อืม
ชึบชึบชึบอืม
อืม
อ่า อุ๊บ
เออ
<laughs> เห็นไหมคะ มีประสบการณ์แล้วใช่ไหม
เออ
เอาไหม
อืมอ่ะเอาใหม่
<laughs>
เออ
ตัวไหนดี นี่
อืม
โอ้โห
อืมแพ้อีก
ย่าคะ
เอ้ย
แล้ว
เชี่ยวชาญแล้วนะคะ เชี่ยวชาญแล้ว
เอ้ย
เอาไหม
<laughs>
มาสิ
แพ้ได้ไงชึบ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 อืม
อืม อืม
นี่
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ อืม
นั่น
อืม อืม
อันไหนดีอันไหนดี
อ่า
เอาแพ้ย่าอีกแล้ว
<laughs> อ่า
สองคนนี้เล่นโกงหรือเปล่าเนี่ย
อ่ามันเป็นปัญหาด้านฝีมือ ไม่ใช่เล่นไพ่สักหน่อยจะโกงได้ยังไง
หงตัวต้องสอนย่าให้โกงแน่ๆเลยอ่ะ
คุณแพ้ไม่เป็นใช่ไหมเนี่ย
อ่า
คุณเล่นโกงแล้วยังมาสอนย่าโกงอีกนะอ๋อเนี่ยนั่นไงล่ะถูกแฉแล้วยังทำโมโหอีกนะยิ่งเหมือนย่าเข้าไปทุกวัน
อืม อืม เอ๊ะ
ไม่เล่นกับคนที่โกงแล้วเก็บด้วยเตรียมตัวกินข้าว
อ่า
คุณเนี่ยนะไม่ยอมรับความพ่ายแพ้เลย
เออคนแพ้ไม่เป็น
แพ้แล้วนะคะ
เออแพ้แล้วโมโหซะงั้น เออไม่ยอมรับความพ่ายแพ้
โถเอ้ย แกอุตส่าห์ได้หยุดตั้งหลายเดือน ยังไปทำงานให้คนอื่นเขาอีก เขาให้แกเท่าไหร่
เป็นอาสาสมัครนะฉันเห็นว่ามันมีความหมายดีแถมยังเลี้ยงข้าวอีกด้วย
เฮ้อ แย่แล้วแย่แล้ว ถูกเดือนชุมชนล้างสมองซะแล้ว ความถนัดของนายทุนก็คือล้างสมองเก่ง แกไม่มีเงินกินข้าวหรือไง หรือว่าเขาเอาของดีหายากให้แกกิน
ใช่ถูกต้องเป็นของดีหายากจริงๆ
เออคนที่ล้างสมองโต้ได้ไม่ใช่คนธรรมดาหรอก
ครั้งนี้ทำงานให้คนอื่นฟรีๆ หนูว่าครั้งหน้าเราคงต้องช่วยเธอจากขบวนการแชร์ลูกโซ่แล้วมั้ง ดีจังเลย พี่สาวที่แสนดี แบบนั้นฉันก็วาง
ใจให้เขาล้างสมองได้แล้วนะ พี่พูดอะไรฉันก็ไม่โกรธทั้งนั้นแหละแล้วแต่จะพูดเลย <laughs> ฉันไม่โกรธ
พัฒนาขึ้นนะเนี่ย แม่ว่านะ
ก็ควรออกไปเที่ยวเล่นผ่อนคลายให้มากๆจิตใจก็จะกว้างขวางขึ้นใช่ไหม
อืมแม่คะ หนูส่งน้ำมันเห็ดโคนแล้วก็เห็ดนิ้วการตากแห้งไปให้ ที่บ้านคุณย่าเซียเขาทำเองนะคะอย่าลืมรับของนะคะ
เอ๊ะแล้วมันกินยังไงเหรอ
เดี๋ยวหนูส่งให้ค่ะอ๋อไม่คุยแล้วเดี๋ยวหนูไปทานอาหารก่อนทำเสร็จแล้วล่ะ
ยังจะกินมื้อดึกอีก ระวังอ้วนตายนะ
<laughs> ขอบคุณสำหรับคำอวยพรบ๊ายบาย
อ่ะรีบนอนนะบ๊ายบายบ๊ายบาย
บาย เสร็จหรือยังหงโต้
อ๋อเสร็จแล้วฉันไปถามต้าไม้ก่อนว่ากินไหม
เออ
ดูให้ทีนะ
ได้ อืม หอมจัง
น่าน่า น่าน่า
ฮะ
ไปดูหน่อย ร้องหนักเลยอย่างนี้เลย